ไปไปดูไปดูเอ้ยเอ้ย ไปเลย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  อย่าเข้าแต่คอกไปกินข้างนอกก่อนเร็ว จะมาทำไม ไปกินข้างนอกก่อน มามาเร็วมานี่เร็ว นี่หนุ่มน้อยเตรียมส่งนะครับ หญ้าเขียวๆแพะขาวๆครับสวยมาก มานี่เร็ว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  สวัสดีนะครับผม นี่อาณาจักรศุภกิจฟาร์มนะครับ นี่พวกนี้ก็จะเป็น แพะไซส์ใหญ่นะครับเป็นเลือดร้อยกับเลือดสูงนะครับ หน้าอกแน่นๆสวยๆกันทั้งนั้น ตอนนี้ปล่อยแปลงหญ้าก่อนนะครับ ให้กินแปลงหญ้าไปด้วย ทีเล็กมานี่เร็วทีเล็กทีเล็กเร็ว จะเข้าคอกอย่างเดียวเลย ไปไหน ยังไม่เข้าคอกอ่ะ ออกมาโชว์ตัวก่อน ไปไหนไปไหน กินหญ้าไป ไปเร็ว กินหญ้ากันเร็ว กินหญ้ากันไปเร็ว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 ไป ว่าไงหนู ว่าไงหนู อ้วนแล้วมึงอ่ะเริ่มอ้วนแล้ว บรรยากาศนะครับที่ฟาร์มนะครับผม ใครสนใจนะครับก็เข้ามาดูได้นะครับ มีทั้งเลือดร้อยเลือดสูงนะครับลูกผสมนะครับเข้ามาดูได้นะครับศุภกิจฟาร์มนะครับ ฟาร์มแพะชัยภูมิ สนใจนะครับโทรติดต่อนะครับศูนย์ เก้า ห้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้านะครับ ทีเล็ก ไม่ชนเขาหรอก ชนกันเนี่ยไปชนกับไอ้ตัวนี้ ไปเลยตีใหญ่ไป ชอบชนเขา สุดหล่อนี่เตรียมส่งละ ดูนะครับดูดูเลยดูเลยมีแต่สวยๆ โอเคฝากไว้นะครับติดตามด้วยนะครับฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตแพะสวยๆให้ดูเรื่อยๆนะครับผม โอเคสวัสดีครับไปแล้วครับผม